คุย
อ่าสวัสดีครับพบกับ TEAKTOK เช่นเคย คือวันนี้ ผม จะกินอาหารเพื่อสุขภาพนะก็คือ ผักนั่นเอง เยอะมาก มีมะเขือเทศ ลูกเล็ก เวอร์เวอร์เวอร์มีแครอท มีผัก green cos นี้ คือนี่คือมะเขือเทศ ผมจะกินลูกยักษ์ อืม เมื่อผมก็มาแล้วอะแต่ว่าผมไม่มีแล้วอะ เมื่อไหร่มันจะกินหมดสักที
รสชาติเป็นไงครับ
หวานอมเปรี้ยวเปรี้ยวอมหวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยวอมหวาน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 อมอมเปรี้ยวเปรี้ยวหวานอมเปรี้ยว อืม ยังไม่หมดนะครับ ต่อไปผักกินคอสนะครับ ว่ามันจะเป็นไง อร่อย ตกอะ อืม อ้าว ตกซะละ พอกินคำใหญ่มันก็เหนียวเหนียว บางคนก็น่าจะเคยกินผักชนิดนี้ เวลากินเข้าไปเยอะๆแล้วก็จะคายออกมา ผมก็เคย
เดี๋ยวเป็นตัวอย่างที่ดีให้เพื่อนไงอ่ะกินหน่อย
อ่ะหักครึ่งหักครึ่งหักครึ่งแล้วก็กินโชว์นิดนึง
พร้อม
ปิ้งเช็คมาเลย
อร่อยครับ กับลูกชิ้นอืมอืมอืม ไส้กรอกไส้กรอกอีสานเนี่ย
เปรี้ยวไหมครับ
ใช่ครับ เป็นรสชาติปกติ อืม ลูกเนี้ยแหละสด เพื่อนๆชอบกินผักชนิดไหน ผัก ผักกินคอส แครอท มะเขือ เอิ่ม มะเขือเทศลูกยักษ์ แล้วก็เอิ่ม มะเขือเทศธรรมดา เพื่อนๆอยากให้ผมกินผักชนิดอื่นแบบไหนอีกครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ โปรดติดตาม อี พี ต่อไปนะครับว่าผมจะกินอะไรครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย